โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยผมก็มาอยู่ในเกม Infestation Sea นะผมก็เป็นเซิร์ฟที่แบบโอ้โหมีแต่ คนชมไม่ใช่ว่าเซิร์ฟที่แม่งโคตรดีเฮีย ใครๆก็รู้ บอกเลยว่าเซิร์ฟเนี้ยดีจริงผมก็เลยมาเล่นแต่วันนี้ผมได้กลับมาอีกแล้ว
ว้าว
ซึ่ง ไม่ได้มายิงไม่ได้มาฟาร์มอะไรทั้งนั้นผมก็จะมาเปิดกล่องที่ผม ได้สะสมเอาไว้นะผมไม่ค่อยได้ยิงใครหรอกส่วนมากผมจะฟาร์มซะมากกว่านะผมก็ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องกันเราก็ไม่ได้มีเยอะแยะมากมายเนาะเราก็ฟาร์มเล็กๆน้อยๆไว้แล้วก็เอามาเปิดสะสมกันไว้ออนไลน์วันตามกันไป จัดให้ดู มาดูกล่องขาวกันว่าข้างในมันมีอะไรคือมันอัปเดตมาแรกๆผมจะเปิดแล้วผมจะทำเปิดแล้วนะเว้ยแต่คือมันผมจะไปหาตารางอะตารางว่าของข้างในอะมันมีอะไรบ้างผมจะมาแปะไว้แต่คือมาแปะในคลิปแบบว่ามันมีอะไรบ้างแต่ตอนนี้ไม่ต้องแปะแล้วเขาอัปเดตมาแล้วซึ่งเป็นอะไรที่โคตรดี เราจะมาเปิดกล่องนี้ ดูข้างในกล่องขาวนะบอกเลยว่าแม่งจะขยะนะผม ดูดิแม่งจะขยะมึงใส่มึงแอบสกามาให้กูสักกระบอกนึงก็ไม่จะตายมันก็ไม่ตายนะผมถ้าเกิดจะให้คุ้มเลยเนี่ย ให้ดูดีเลยต้องเป็นพวก Mazda M4 Semi M16 นี่คือดีถ้าเกิดเป็นกระสุนก็จะเป็นกระสุน100นะผมเอาไปยิงบอสเนี่ยปืนนี้ก็ได้ปืนนี้ก็ได้เนี่ย RAH 23เนี่ยเนี่ยถึงจะดีถึงจะมองว่ามันดี ตระกูล Star Neck ทั้งหลายแล้วกระสุนก็ขอเป็นกระสุน100ดีผมจะมองว่ามันดีโอเควันนี้ผมจะมาเปิดกัน ภาพ เนี่ยอันนี้ดีอันนี้ดี โอเคถ้าเกิดมันอันนี้กล่องนี้ผมไม่ได้หวังอะไรอยู่แล้วคือถ้าเกิดออกกระสุน100ผมก็โอเค ไปหนึ่งกล่อง เอ้ย แจ๋วนะ ผมเอาไปฟาร์มบอสได้เนี่ยแจ๋ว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  นี่ไงผมก็เก็บไว้อยู่เก็บไว้ฟาร์มบอสปืนพวกปืนผมมีอยู่ เราจะเปิด จัดไปหนึ่งกล่องเพียวๆ Open Box ภาพเนี่ยโอ้โห ดูดิ โคตรขยะเหมือนโซดามันทำนี่อะไรไอ้เหี้ยดื่มย้อมใจแล้วกัน ขอเปียกกันไป ต่อไปก็จะเป็นเนี่ยนี่อันนี้มีอะไรบ้างอันนี้ก็คือกล่องดำจะดูดีกว่าจริงนะเดี๋ยวดูกล่องดำกล่องดำมี snipe ด้วย นะ ผมเชื่อเหรอไอ้ snipe มันไม่ออกหรอกแต่ NVD มันมีโอกาสอยู่ไงถ้าเกิดออกดอกซิกดอกไอกูดีใจตาหาแล้วยิง มาเอาเป็น อะไรก่อนดี นี่ก่อนดีกว่าของแรงมันน้อยจัดไปกล่องแรก ฮึบ คอตตัมกอริล่านะได้อยู่ได้อยู่ ขอเบ็ดได้ไหมขอเบ็ดขอไม้ได้ไหม หัวก็ได้ จัดไปกล่องสอง โอ้ปลา ตัว100 บาทไอ้เหี้ยบ้าวะเนี่ย ไอ้เหี้ยมึงเอามาทำไมเนี่ยขนมเนี่ยซุปเนี่ยเอามาทำเหี้ยเลยปลาหัว GM ดีมั้งเนี่ย จัดไป กล่องที่3โอ้โหบาดาบูมเหี้ยว่าไปเกณฑ์คนแม่งเลยตีแม่งแล้วปาใส่หัวเลย กล่องที่4อุ๊บโอ้โหเหี้ยเอ้ยน้ำเอาทำเหี้ยเนี่ยน้ำวิ่งเนี่ยกูวิ่งไปแมปหนึ่งกูก็เจอแล้ว เหี้ยเอ้ยไม่ได้การแล้วเนี่ย เหี้ยแดกปลาปลาคูด้าย้อมใจเหี้ยแดกไม่ได้ด้วยเหี้ยเดี๋ยว ตัวเบ็ดเกี่ยวคอตาย จัดไปกล่องสุดท้ายเชี่ยเบ็ดโผล่ไปดิเบ็ดหัวมีดอะมึงเอามา โอ้ป่าย สัตว์กูอยากต่อยเยมากเลยสัตว์อยากบอกแล้วมันมีแต่เกลือผมเลยไม่อยากเก็บไว้เยอะไม่อยากไปซื้อต่อคน นี่โคตรกระโปรง
2,000 years later.
มา ขอหน่อยว่าสไนอ่ะ เฮียสไนอ่ะ ND ก็บอก100 100ถึง120แล้วอ่ะสไน SP VS ก็เป็นพันแล้วอ่ะ แต่ถ้าเกิดไม่ขออะไรมาขอแบบตระกูล StarNex 6 II เงี้ยดีมากเลย จัดไปกล่องแรกฮึบโอ้ใบสั่นไอ้สัตว์เอ้ย กล่องที่สองฮึบ โอ้โหเฮียบาโวอีโวมึงมาทำเฮียเนี่ยกล่องที่สามฮึบโอ้โหเฮีย มัจจุราชไอ้สัตว์ M249 กระจอกที่ผายเลย เฮ้ยโอ้ดีเซิร์ตไอ้เฮียบ้าปะเนี่ย มึงยังใส่มาด้วยเหรอดีเซิร์ตอ่ะ โอ้ยโอ้นี่ไงเฮียเด่นมาเลย ฮึบเฮ้ยอันนี้โอเค
ว้าว
ไอ้สัตว์อันนี้แหละ บอกเลยเอา ขอถอดก่อน ขอลีลานิดนึง ของน้อยขอลีลาวันนี้อ่ะคลิปนี้อาจจะไม่ถูกใจใครหลายคนขอลีลาหน่อย มา เนี่ย ของถ้าเกิดจะเกาะ drop ขยะขอเป็นพวกเนี่ยไบสัน P90เนี่ย กระสุน100เนี่ยโอเคถ้าจะ drop กากานะไม่เอาแบบ MP5 Desert Evo B93R ยังไม่เอาขอแค่นี้แหละไม่เอาจัดไปกล่องหนึ่ง กล่องที่หนึ่งเฮ้ย โอเคอยู่ถ้าเกิดจะเกลือถ้าเกิดมันออกอย่างนี้ก็ยังดี กล่องที่สอง เฮ้ยโอ้ยเหี้ยสัตว์เป็นน้ำเหี้ยเนี่ย สาม โอ้โห PM เฮ้ย โอ้ยเหี้ยกล่องที่สี่ กล่องที่ห้า เฮ้ยโอ้โห PM ไอ้เหี้ย PM เยอะจังอะ กล่องที่หกเฮ้ยโอ้ใบสันเนี่ยตาแดงไม่ออกเลยอะ เฮ้ยโอ้โหเหี้ยใบสันอีกแล้ว ฮะ อ๋อหนัก โอเค เหี้ยทิ้งแม่ง โอ้โหคือแบบแม่งโคตรขยะเลยอะทุกคน มันจะเกลือไปไหน โคตรเน่าเลยอะไม่ไหวนะไม่ไหวนะโอ้โหเสียเวลาออนไหมเนี่ย นั่งออนทั้งคืน มา 3ขอเปิดแบบรัวๆได้ไหมเนี่ย3กล่องปึ๊บเอาเชี่ยมันไม่ได้แล้วนี่หว่างั้นเราไปทีละกล่องโอ้โหพีเอ็มอีกอะมึงบ้าปะเนี่ย เหี้ยขอซิขอ MI อะสไนอะผมอันนี้ เฮ้ยโอ้โหเหี้ยโคตรกากเลย เฮ้ยโอ้โหเหี้ยพี่ก็10ขอถอดมาก่อน หรือว่าหมวกผมมันจะอาถรรพ์เกินไปวะต้องเปลี่ยนหมวกละ นี่ดูหน่อยนี่เบเล่เลยดูทรงอิทธิพลหน่อยเฮ้ยไอ้โล้นเบเล่แดง20กล่องสุดท้ายเหี้ยมาโคตรเร็ว ไปโอ้พี่ก็10อึ๊บโอ้โหเหี้ย MP5 เหี้ยอึ๊บโอ้โหเหี้ยกากชิบหาย เอ้ยโอ้โหฮะ โอ้โหเหี้ยไม่ได้เรื่องแล้วไม่ได้การแล้วโอ้โหขยะมากเลย กลัวไปขายกล่องละ5 บาทแม่งยังคุ้มกว่าเลยเหี้ยโคตรขยะเลยเหี้ย เหี้ยมันกระโปรงไปนี่ทิ้งไม่ใช้แน่นอน15กล่องสุดท้ายแล้วว่าปืนดีๆไม่ออกเลยออกฮันนี่มากระบอกเดียว ฮะ รัวแล้วเนี่ยรัวแล้วเนี่ยรัวแล้วเนี่ยโอ้โหเหี้ยกากชิบหาย10กล่องแล้วว่าโหเหี้ยมีแต่เกลือ เหี้ยเอ้ยดีนะกูไม่ไปซื้อเขามาเปิดดีนะกูออนเองจะได้ไม่เจ็บช้ำมาก กล่องแม่งกล่องละ5 บาท FVD อะโหล FVD เฮ้ย เสียงรถอะไรวะ FVD อะ FVD โอ้โหเหี้ยโคตรกากเลย โอ้โหเหี้ย5กล่องสุดท้ายแล้วกากแน่นอน บอกเลย ขยะเปียก มา5กล่องสุดท้าย ไม่หวังอะไรแล้วสตาร์แน็กปืนสตาร์แน็กออกกระบอกเดียวพอใจเลยสกากระบอกนึงก็พอใจแล้ว โอ้โห ดีเสิร์ต โอเคซีแม็กมาดีเหี้ย โอ้โหเหี้ยโคตรกากดูดิทุกคนมันโคตรกากเลย เหี้ยโคตรเกลือไอ้ห่า โอ้โหเหี้ยไม่มือแบบมีฮันนี่ที่ดีมากระบอกเดียวเหี้ยนอกนั้นก็ขยะหมาหมดเลยดูดิไม่ออกอะไรเลยเนี่ยดูดิกางเขนกูมีบานเลยเหี้ยแต่แคนดี้กูไม่มีมันมาคราฟเนี่ยโคตรกากเลย โอ้โหดูของที่ได้มาดิยี่มีฮันนี่ดีมีฮันนี่ดีกระบอกเดียวจริงๆนะเหี้ยมันโคตรเน่าอ่ะจริง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ โอ้โหเสียความรู้สึกห่ากูออนมาเป็นอาทิตย์ โคตรจะเหี้ย เหี้ยจริงเหี้ยนี่ทิ้งไม่ลงว่ะเก็บไว้เหี้ยสุดท้ายกูก็ต้องเก็บมันอยู่ดี เก็บไว้รูด โอ้โหเกลือจัด มันน่าแต่ถ้าผมว่าผมยังเก็บน้อยนะผมมีคนอื่นหมดไปเป็นพันนะแบบไม่ได้หาอะไรเลยมีแต่ได้แบบปืนขยะปืนกระโปงอะ ดูดิผมก็มีอยู่แค่เนี้ย เนี่ยได้บาร์บูมอะลูมปลาหัวเล่นแม่งเลย เดี๋ยวค่อยไปหลอมกระสุน โอเคคลิปนี้ก็มาแบบสั้นๆแล้วกัน10 นาที ก็มันไม่มีอะไรมากแล้วกล่องเรามันก็น้อยอ่ะ ก็แบบ เอาไว้แต่เพียงแค่นี้แล้วกันก็โอ้โหยังกูเกลือไอ้สัสกูเสียเวลากูมากเลยกูออนมาเพื่ออะไรเนี่ย ก็อย่าคิดมากแล้วกันก็เปิดกันขำๆนะผมก็เอาไว้ประมาณนี้เนาะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะผมก็รอติดตามEP หน้านะผมก็เป็นกำลังใจให้กันได้นะผมก็ Subscribe นะผมใครอยากเล่นกระทิงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะผมเซิร์ฟแท้นะผมมาเล่นกันได้นะผมก็หนุกแน่นอนบอกเลยว่าคุณจะโดนรับน้องอย่างแน่นอนถ้าเกิดคุณลงยิงแต่ผมจะไม่บอกหรอกว่ามันคืออะไร นะผมก็ให้ไปเรียนรู้ประสบการณ์ให้ไปหากันเอาเองนะผมก็โอเค เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมก็แค่นี้ก็ โอ้โหเจ็บมากพอแล้วไว้เจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย